อ้าว อยุธยาครับ อยุธยาครับอยุธยาชอช้างเอาเรงสี่ห้าสองเจ็ดซอโซ่เรงสองเจ็ดกรุงเทพครับ
ข้างในครับ
มีอะไรครับ
เรียกพี่แหละ
เรียกทำไมอ่ะ
โอ้ทำไมอ่ะ
เรียกเรียกทำไมอ่ะ
เอาก็ถูกส่งมันถูกสูงไง
อ้าวสูงก็ใบสั่งมา
เอาแบบพี่มา
เออสูงก็ใบสั่งมาแค่นั้น เอาพี่ สูงก็ใบสั่งมามันก็ไม่ใช่ปัญหา
เห็นจะจอดก็ไม่จอด
เอ้า
ดัก
ผมก็หาไฟที่สว่างสว่างจอดดิพี่เป็นมืดจะไปจอดได้ยังไงล่ะ
เอ อเออก็บอกกันดี
เอ้าก็ผมก็บอกพี่ยังไงเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไม่ฆ่ากันมั้งเหรอ ฮะ
โอ้ย
เออ
อะไร
เดี๋ยวพี่ไม่กลัวกระเด็นตกรถเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฆ่ากันนะ
เออเอาไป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 ซะไป
เอ้า
ไปอย่าไปเยอะเรื่องเอา
เออหนึ่งหนึ่งศูนย์สองครับยุทธยาครับ
เอา
เอ้าไม่เอาเหรอ
ไปซะไป ไปว่าการแล้วเจ๊ไป
เอ้างั้นแสดงว่าผมผิดจริงกันนะ
เอาไป
เอ้า
ไม่ไปไม่ไปอ่ะ
ก็พี่ว่ากล่าวตักเตือนผมได้ไงก็เนื้อ
เอาผมมีสิทธิ์
เอ้างั้นงั้นแสดงว่าผมผิดจริงกันนะ
เอา
ไม่เดี๋ยวผมถามก่อนว่าก็ว่าผมผมว่าก็ว่าผิดนะเอ้ามามามา
พี่จะอะไร ไม่
แล้วเอ้า
เอาผมว่าเก่าก็ไปดิ
ไม่ ผมถามว่า
ไปแล้วไปไป
ไม่
ไปเรื่องมาก
เอ้าทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
ไปไปก็ไม่ไป
แล้วแล้วแล้ว
ไปนะ
แล้วผมแล้วแล้วผมผิดไหม
ไป
หยุดยาครับหยุดยา